ซี พียังมานี่เลยสาว
ยังไม่ ไม่หายยิ้มตั้งแต่ได้
ก็อยาก
อะไรนะ
กะละแม
เออเอามา
น้ำตา
เอาอันนี้
จากมาพี่กินไหม
นี่
เดียวถึงดังเรียวเรียวกัน
เนี่ยกะละแมเอาเดี๋ยวกินให้
นี่ผักอะไรครับเนี่ย
ที่เล็กค่ะ
อ๋อขี้เหล็ก
จ้า
แล้วนี่เขาเรียกขนมอะไรอ่ะ
ขนมจังชายาค่ะ
ขนมจั้ง
จากจะ จะเอาไหมกินเป็นกินเป็นไหม
ชยาเออเออ
เนี่ยเขากินไก่เนี่ย
เอาไปถ่ายเอาไปถ่าย
กินเป็นไหม
เอาเอาเอา เอาไปถ่ายเนี่ย
สองมัดยี่ห้าค่ะ
อ๋อทองหมัดยี่ห้า
อันนี้มาแต่ละ
เออเอาไปถ่ายเขาเรียกขนมจั้งอะฮะ
สองมัดยี่ห้า จ้า
ทำยากไหมครับ
นี่กะละแมเขากวนข้าวเหนียวทั้งเม็ด
อ๋อ
อันนี้ลูกจันกรอบ
นี่ลูกจันกรอบ
อันนี้ไอ้พุทราเชื่อม
พุทราเชื่อม เท่าไหร่นี่อะไร
ถุงยี่สิบอันนี้ยี่สิบ
พุทพุทราเชื่อมคือพุทราอะไรนะ
หวานอ่ะที่เชื่อมหนู แต่ว่าหวานนะ
อ๋อ อืม
อันนี้กะละแม
อันนี้ลูกจันนะ
จ้าลูกจัน
หวาน
โอ้นี่นี่หายากอ่ะลูกจันอ่ะ
ลูกจันกรอบ เนี่ยซื้อมาทำโลห้าสิบแล้ว
เออ
ปาจะกินไหมกินเป็น
เออ ทำเองฮะ
ถึงเม็ด ไอ้น้าสาวทำที่ชายา
อ๋อแล้วนี่น้ำอะไรอ่ะ
ฉันไปรับเขามา ไอ้นี่น้ำน้ำน้ำในน้ำตาลเคี่ยวเขากินกับไอ้นี่ถ้าไม่กินกับตัวนี้ก็กินกับตัวนี้
อ๋อ
จะเอาชิมไหมกินเป็นไหม
อ๋อ เอา
อันนี้เขาเรียก
ค่ะ
ลูกลูกจันเหรอฮะ
ลูกจันกรอบ
ลูกจันกรอบ
เม็ดมันก็ข้าวยาเขาร้านยาซื้อหมดแล้วโลร้อยยี่สิบ
อืมอืมอืม
เม็ดเม็ดของไอ้เนี่ย อ๋อไปทำยา
อืม
ขายเดี๋ยวนี้ หกสิบบาทค่ะ ถึงโลหกสิบบาท
จะเอาไปป้าเป็นชิ้นไหม
ฮะ
อันนี้ครึ่งโลหกสิบอันนี้เป็นชิ้น
เอาเป็นชิ้นดีกว่า เรามาเจอขนมโบราณนะที่ตลาดละแมโอ้โห
จะเอาตัวนี้หรือว่าตัวนี้
หากินยากอ่ะ
นี่กี่บาทนี่
เอาตัวนี้นะ
อ่าอ่าอ่า
กี่บาทนี่
สองมัดยี่ห้าค่ะ ยี่สี่สิบห้าบาท
ขนมโบราณ
นี่ตัวกี่บาทนี่ ช่วยยี่สิบค่ะ
แพงจริง กี่บาทนะไปดิ
แล้ว แล้วมาขายทุกวันนะมา
มาขายทุกนัดค่ะ
ทุกนัดทุกอาทิตย์เลยอ่า
อาทิ ไม่มีส่วน
เอาเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบเหรียญ เราจะเอาขนมไทยๆนะครับไปให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านได้ชมกันนะว่าที่ตลาดละแมเอ้ยไม่ใช่ดิตลาดเขาหลางวัดวัดเขาหลางเนี่ย มี
เนี่ยของคนไปเอามาเมื่อคืนเนี่ย
ของดีๆพื้นเพด้วย ทำเองด้วย ญาติญาติทำเองใช่ไหม อ่า เนี่ยยังหลายอย่างนะครับเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง เย่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวไปชิมกันว่าอร่อยแน่นอนเลย อร่อยมากๆ <laughs> เออแล้วนี่นะสมัย
ป้าไม่เคยกินเลยนะ
สมัยเด็กๆผมชอบมากเลย
อันนี้เหรอ
เนี่ยกาแมก็ชอบนี่ก็ชอบ
อันนี้นะอันนี้อร่อยนะ
ทั่วไปไม่ค่อยมีแล้วนะ เออไปขอบคุณครับ
กินเหรอน้ำจีนเส้นเส้นกินไหมล่ะ
ฮะ มา ซื้อได้ป่ะแม่
ได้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  คุณสั่งไปไหม
ผักสดๆอย่างนั้นเลยนะ ขายแล้วคุณป้า
ยำผัดเป็ดเหลืองเอาไหม
อ๋อยำอะไรฮะ
ยำหนังหมู
ฮะ
ยำหนัง
ยำหนังหมู
ยำละมุด
อ๋อยำลูกม่วงอ๋อ
ม่วงมะม่วง
มีหมูป่าด้วย
อาจจะดูอะไรบ้างแมวนะ
อ่าไป
ไป
นี่เขาซื้อแบบเป็นชุดแบบไปทำต้มเลยนะ เอาอะไรวะ
กันกรอบเผ็ดๆเนี่ย
ลูกจันกรอบเออ
ไม่ถ่ายได้เนี่ย
ขายได้มัน ไม่รู้ตัวลูกมันเป็นยังไง
ลูกยังดีค่ะลูกจันอยู่
เหรอ แต่ที่เราดมหอมๆมันเหรอ
ไม่ใช่ไม่หอมเผ็ดๆไม่ใช่ลูกจันนี้เอาไปถ่ายนี่ได้ซื้อแล้วนั้น
เหรอ
นี่พอเลยนี่ลูกหลานขึ้นกระแม่ถึงสองอันใช่เนี่ย
เนี่ย
ลูกจ้างงั้น อ๋อนมจริงจังอะนมจังใช่ครึ่งโลหกสิบแล้วเอาเป็นชิ้นสองชิ้น
เออ ฮะ
กระแม่ ครึ่งโลหกสิบโลร้อยยี่
นี่บ้านนี้เขามีชมพู่แล้วก็ห่อไว้ สาว
ฮะ
ห่อชมพู่ไว้ทับทิมทับทิมแดงนะเลยเนี่ย
ไม่ใช่ทับทิมแดง
นี่ไง
เลยแดงๆก็ชมพู่
เขาห่อไว้เห็นไหม
เออใช่ทับทิม
เออแล้วเขามี
มันถ้าไม่ห่อมันเป็นในนั้นเหมือนหนอนเจาะ
เออนี่เขามีกล้วยไม้ด้วย เฮ้ยเข้าท่าฮะ เขามีกล้วยไม้ขายแน่นอนเลยนี่ นี่เขาห่อไว้ตอนตอนมันตอนมันเล็กๆมันไม่แดงนะ
อืม อืม
เออ
ชมพู่แดงนี่แหละ
เฮ้ยนี่ไงแป๊บเดียวก็แดงแล้วเนี่ย
อืม
เออทับทิมโอ้เยอะเยอะ นี่ใครมีต้นหนึ่งก็มีประโยชน์นะแม่นะ นะ
ต้องห่อไม่ห่อหนอน
เออนี่นี่นี่เต็มเลยเนี่ย
หนอนกิน
ตลาดเขาวัดเขาหลาง
เอสสื่อไว้แค่เป็นตัวทำให้มันกินสองห่อมันกินข้าวเหนียวมัน อ๋อ แค่จบกินข้าวเหนียว
เออ
จะทำให้กินสิคะตอนเดียว